ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นกับบอสนกพงศกรค่ะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะทำเอาแฟนคลับ FC หลายๆ คนค่ะ เข้าไปให้กำลังใจกับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้อง หลังจากที่บอสนกนะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บอกว่าชีวิตคนแบบผมคือพ้อแต่คนแบบนี้แท้หือว่าซั่น สาธุเด้อปู่เอ้ย ถ้าไผโกงกินลูก หากินนำเงินเล็กๆน้อยๆ ที่ลูกหา ผลักออกจากชีวิตลูกแน่เด้อ สาธุว่าซั่น ฉันเฮี้ยนกว่าปอบ 99 โตพุ้นก็แล้วกันว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็คือทางด้านบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ซึ่งเราหลายๆ คนก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอสนกพงศกรนะคะ บางคนก็ออกมาโพสต์คอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างผู้จัดการใหญ่ก็ออกมาบอกว่า สู้ๆเด้อน้อย สู้ต่อไป ความดีคุ้มครองทุกอย่าง สาธุ พ่อบีบอสก็บอกว่ากำลังใจครับ ห่วงใยนะครับลูก ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป พงศกรคักกว่าปอบ 109 โตเด้อ ไผคิดบ่ดี มักเจอแต่สิ่งบ่ดี มากกว่าร้อยเท่าพันเท่า เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับลูก เรื่องนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าบอสนกพงศกร ก็คงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่าเพิ่นเป็นคนคิดดีทำดีสำหรับบอสนกพงศกรแล้วนะคะ คือบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ กะผ่านพ้นไปได้โดยเร็วค่ะ เพราะว่าทางบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นผู้ทำความดีมาโดยตลอดพี่น้องคะ ทุกสิ่งอย่างที่ทำลงไปไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วยสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งหลายๆคนค่ะ กะเข้ามาให้กำลังแรงใจกับบอสนกนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ กะคงสิเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ที่เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ก็คงสิมีคนคิดไม่ดีกับทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ แล้วบอสนกพงศกรก็บอกว่าขอให้ปู่ช่วยผลักดันออกจากชีวิตให้บอสนกที สำหรับคนที่คิดแบบนี้เข้ามาคิดแบบนี้นะคะสำหรับหลายๆคนค่ะ ก็เข้ามาให้กำลังแรงใจกับบอสนกพงศกรนะคะ คอมเมนต์เลยบอกว่า มันดีคักโพดติหือว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกร เพิ่นเป็นคนใจกว้างอ่ะพี่น้อง ใจดีเกินไปอ่ะ บางคนอ่ะ การที่เราดีเกินไปก็มองไม่เห็นความดีนะคะ มองข้ามไปทำให้เกิดเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับบอสนกพงศกรบ่อยครั้ง แต่ทางด้านบอสนกพงศกรก็บ่เคยไหวหวั่นพี่น้องคะ บ่เคยคิดว่าสิหยุดทำความดีนะคะ ความดียังคุ้มครองเขาเสมอค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังเกิดขึ้นนะคะ ก็สิได้พบพ้อแต่สิ่งดีงามค่ะ สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ ผ่านไปประมาณ 10 ชั่วโมง ล่าสุดค่ะ ทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ ออกมาโพสต์ต่อนะคะ บอกว่าจะบ้าตายกว่าจะลงตัว กว่าจะแก้ไขปัญหาได้ กว่าจะผ่านพ้นแต่ละวันขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันนะครับฝันดีว่าสันพี่น้องอันนี้ก็คือคงจะรู้แล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ จัดการได้แล้วเรียบร้อยนะคะ พักผ่อนนอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ อย่าเครียดจนเกินไป พ่อจ๋าและทีมงานต้องทำงานมาดีและอลังการอย่างแน่นอนนะคะ พี่น้องคะทุกปัญหาหนูจะแก้ได้เสมอ ไม่ช้าก็เร็วแม่เชื่อมั่นครับกำลังใจนะครับ ไอ้หนูนะคะ พี่น้องพงศกรทำได้อยู่แล้ว พงศกรทำได้อยู่แล้วครับ ลูกเชื่อมั่นในตัวลูก สู้ๆนะครับ ลูกชายพี่น้องทุกสิ่งอย่างบอสนกพงศกร เก่งมากสุดยอดมากครับบอสขอชื่นชมครับกำลังใจนะครับ พักผ่อนบ้างนะพี่น้องตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าหักโหมหนักงานมากๆสำหรับบอสทั้งสองบ่ว่าสิเป็นบอสนุบอสนกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ติวเข้มมากกับการจะเปิดฤดูกาลปีที่ 6 ของหมอลำเสียงวิหค แล้วก็เป็นการเปิดฤดูกาลปีที่ 1 ของหมอลำอลังการโชว์ตั้งแต่วงเดียวกับปวดหัวพอแห้งแล้วพี่น้องตอนนี้2วงแล้วก็เปิดฤดูกาลไล่เลี่ยกันพร้อมพี่น้องขาวันที่ 27 วันที่ 27 ก็คือวงของอลังการโชว์นะคะ วันที่ 3 ตุลาก็คือของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ขอให้แม่แม่แฟนคลับ FC มาเป็นกำลังแรงใจให้บอสนกบอสนุนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าขมักเขม้นมากๆกับการดูแลทุกสิ่งอย่างพี่น้องคะแล้ววันนี้นะคะทางด้านเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นบอสนกพงศกรออกมาไลฟ์สดค่ะเกี่ยวกับหมอลำอลังการโชว์ค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้โชว์แสงสีเสียงเป็นอีหยังที่สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับหมอลำอลังการโชว์ซึ่งเป็นผู้ดูแลเป็นผู้บริหารก็บอสนุบอสนกเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมากก็คือผู้จัดการใหญ่แล้วก็คือกำนันแพรนะคะสำหรับอลังการโชว์นะคะ ซึ่งขอบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากๆของหมอลำเสียงวิหคคือใหญ่ขึ้นทุกปีบ่ว่าสิเป็นการโชว์ยิ่งโชว์สำหรับปีนี้พี่น้องคะได้เห็นทาง เพิ่นออกมาเปิดตัวละครอุตสาบารสนะคะ อุตสาบารสนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นงานโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามอีหลีพี่น้องสำหรับการโชว์ของหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลปีที่ 6 นี้นะคะ ขอบอกว่าเป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจค่ะบ่ว่าสิเป็นผมบ่ว่าสิเป็นชุดการแต่งกายหลายๆอย่างของหมอลำเสียงวิหค ซึ่งโชว์ปีนี้ปีที่แล้วก็โชว์ของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็โชว์เกี่ยวกับบ้านเชียงนะคะ ซึ่งก็สวยงามมากๆค่ะ ปีนี้เป็นโชว์ของอุตสาบารสนะคะ พี่น้องค่ะขอแฟนคลับ FC นะคะ ไปเบิงถึงความแปลกใหม่ บอกเลยว่าเป็นความแปลกใหม่ ซึ่งยังคงเค้าของการเป็นสมัยโบราณนะคะสำหรับยายสิทธิ์ว่าเป็นการโชว์การแต่งตัวบ่ว่าสิเป็นเครื่องนุ่งห่มเครื่องประดับต่างๆนะคะ ที่ได้เอามาสวมใส่ค่ะ แล้วศิลปินแต่ละคนนะคะบ่ว่าสิเป็นหน้าผมเครื่องแต่งตัวทุกสิ่งอย่างคือเวอร์วังอลังการแฮงค่ะสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ไปเบิงความยิ่งใหญ่ไปเบิงความพร้อมของหมอลำเสียงวิหค พร้อมโชว์สวยๆจากเสียงวิหคนะคะ พี่น้องห้ามพลาดค่ะสำหรับบอสนกพงศกรแล้วนะคะบ่ว่าสิพบเจอกับอีหยังกะ เป็นกำลังแรงใจให้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเห็นทางด้านลูกสาวค่ะ น้องอาอายสกุณาพรก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ ให้กำลังใจพ่อจ๋าค่ะบอกว่าให้กำลังใจกับพ่อจ๋านะคะกำลังใจนะคะพ่อจ๋านะคะ ซึ่งทำเอาหลายๆคนเห็นภาพนี้แล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยสำหรับอาอายสกุณาพรเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มให้กับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อก็เป็นกำลังใจให้ลูกลูกก็เป็นกำลังใจให้พ่อซึ่งเป็นความน่ารักความอบอุ่นของพ่อลูกนะคะ ซึ่งมีเติมพลังให้ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับบอสนกกับอาอายสกุณาพรนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ